คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยให้รักดูแลชีวิต ไทย ประกันชีวิต เครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้แอร์ Carrier
ถ้าบ่ได้มาที่นี่บ่ได้มานี่ก็คือว่ามาบ่ถึง
เป็นที่พึ่งทางใจ
ก็เลยอยากมากราบไหว้
วัดองค์ตื้อเป็นวัดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อชาวสปป.ลาว เพราะมีความเก่าแก่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์และมีความหมายรวมถึงความสำคัญทางโบราณสถานและประวัติศาสตร์
เป็นที่พึ่งทางใจของคนลาวต้องพึ่งพาอาศัยทางจิตใจต้องเข้ามาไหว้ที่นี่ค่ะ
รู้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่อะไรก็เลยอยากมากราบไหว้
ถ้าบ่ได้มาที่นี่บ่ได้มานี่ก็คือว่ามาบ่ถึง
และวัดองค์ตื้อยังเป็นต้นกำเนิดของตำนานอันโด่งดังของสามพระพุทธรูป พระสุข พระใส และพระเสริม
ทีนี้เจ้าสายเศรษฐามีราชธิดาอยู่สามราชธิดาคือราชธิดาเสริมราชธิดาสุขราชธิดาใส ทีนี้ก็เลยอยากจะเอาทองสำริดที่เป็นส่วนเหลือจากพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะหล่อเป็นพระประจำกายของราชธิดาทั้งสาม แล้วในการหล่อพระเจ้าองค์ตื้อก็มีทองเนี่ย เหลือเป็นจำนวนมาก ก็เลยจัดพิธีหล่อที่หน้าพระธาตุหลวงหนองสะพังเลนพระพุทธรูปสามรูปก็เลยเป็นประจำกายเป็นประจำตระกูลเรียกว่าพระเสริมพระสุขพระใส
คือที่มาของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยและก็คนทางสปป.ลาวได้รู้จักกันดี
ใช่
สามพระพุทธรูปที่สร้างที่เดียวกันแต่กลับถูกแยกไว้คนละที่
แพอีกสองแพนั้น ก็คือขึ้นฝั่งมาอยู่ทางฝั่งเมืองหนองคายจะถูกอัญเชิญเข้าไปในที่กรุงเทพ องค์หลวงพ่อพระเสริมก็กับการเดินทางไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่องค์หลวงพ่อพระใสกลับเป็นว่าเกวียนหัก ความเป็นชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าในบารมีองค์หลวงพ่อพระใสคงอยากประดิษฐานอยู่ที่นี่
และหนึ่งในพระพุทธรูปสามองค์นี้นั่นก็คือพระใสที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก วันนี้รายการคชาภาพาไปมูจึงได้บูชาเครื่องรางพระใสจากวัดโพชัยจังหวัดหนองคายที่ได้ทำการเข้าพิธีมาอย่างถูกต้องมาฝากแฟนๆรายการในครั้งนี้อีกด้วย
ถือว่าอนุโมทนากับคุณปาฏิหาริย์อะไรเคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้าง
อนุโมทนายังไง
การที่เริ่ม สินค้าพาวเนี่ยเริ่มมาจากพญานาคทางภาคเหนือเพราะเราเคยคุยกันไปแล้ว
ที่เราไปกันมาแล้ว
ใช่ซึ่งวันนั้นเริ่มจากไม่มีอะไรเลยเริ่มจากสิ่งที่เราเห็นใน
ครับ
สมาธิส่วนตัวเท่านั้นแต่มันเกิดกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้เกิดกลายเป็นภาพพญานาคที่สร้างไว้ที่ที่มดดำไป รู้ไหมว่าหลังจากนั้นนะมีคนเข้าไปเยอะมากเราก็ถือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็มีกำลังใจไงใช่ไหมครับ
อืม ที่ยึดเหนี่ยว จิตใจ
มีกำลังใจอย่างน้อยเขารู้สึกว่าพอเกิดอะไรขึ้นเขายังมีที่ยึดเหนี่ยวมีกำลังใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่
แน่นอนอย่างที่เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจนกลายมาเป็นธุรกิจที่วันนี้มาขายที่ประเทศลาวด้วยนะฮะ วันนี้พี่น้องชาวลาวเองก็ได้มีโอกาสลองผลิตภัณฑ์ของคุณหลายๆอย่างเรารู้ตั้งแต่ภูคาว
ครับ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้คุณเอามาแตกแขนงเป็นธุรกิจมากมายเป็นอะไรบ้างฮะวันนี้
ครับ ล่าสุดเลยก็คือพาวเดลี่นะครับเพราะเรามองคือจริงๆแล้วอ่ะเรามองว่า
ครับ
คนทุกคนเนี่ยต้องการโปรตีนเป็นอย่างแรกโปรตีนที่ทานง่ายฉะนั้นพาวเดลี่เนี่ยจะเหมาะก็คือเดลี่หมายถึงว่าทุกวันเนี่ย
ครับ ทานได้ทุกวัน
มีโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียมเราก็เลยคิดมาว่าโปรตีนที่ดีต้องมีแคลเซียม
แต่พาวเดลี่นี่กินได้ทุกวัน
ฉันต้องการโปรตีนนะ
ถูก
เราก็เลยต้องคิดโปรตีนที่มันเหมาะหนึ่งซอง
เราก็ทานกันง่ายๆก็ผสมน้ำแล้วก็ดื่มได้เลยจริงๆมันแค่เสริมเข้าไปมากกว่าเนอะ
ใช่ ใช่แค่เสริม
อาหารก็ต้องกินแต่เราก็ต้องเสริมด้วยโปรตีนเนี่ยถูก
เราก็เลยมองว่าเนี่ยทานเพิ่มเสริมเข้าไปในหนึ่งห่อเนี่ยก็จะมี พืชผักผลไม้และมีแคลเซียมที่สำคัญคืออร่อยและทานง่าย
ครับ
มันอร่อย
ถูก แล้วก็เป็น plant-based ด้วยเนอะ
ใช่ plant-based ก็คือ
ก็คือไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์โปรตีนตัวเนี้ย
ผมแพ้นมวัว
อ๋อมาจากตรงนี้
บางคนไม่รู้ว่าตัวเองแพ้นมวัวนะถ้าแพ้นมวัวเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นสิวที่หลัง
ใช่ อืม
ครับ
จริงๆตัวนี้ก็เอา
หมดแล้วมันอร่อยจริง
นี่มันแก้วฉันไม่ใช่เหรอ
นู่นไม่ได้นะ
นี่
คุณน็อตครับนี่ครับคุณน็อต
อย่างที่บอก
ได้การพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวหนึ่งเรียกว่าตัวชูการ์คิวครับ
กว่าจะได้มาเนี่ย3 ปี
ครับ
ใช่เพราะว่าเราตั้งใจทำงานวิจัยนะครับถึง3ปีนะครับซึ่งส่วนประกอบสำคัญก็ต้องบอกมีผักเชียงดาครับซึ่งมีประโยชน์มากๆแล้วก็มีแก่นตะวัน
อืม อืม
นะครับมีอบเชยแล้วก็ที่สำคัญผลวิจัยจากสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือเรียกว่าบลูสเปียร่าของเรานั้นเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจเราก็เลยได้ชูการ์คิวออก
อืม
ตัวนี้มา
มาในตัวนี้
อันนี้วิจัยกับใครนะ
วิจัยกับทางมหาวิทยาลัยพะเยาตื่นเต้นกับผลวิจัยนี้มาก
อืม
สำหรับสาหร่ายสไปรูลิน่านะเพราะว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเขามีโปรตีน
อ๋อ
ฮะ
นะครับก็เลยกลายเป็นชูการ์คิวนะครับซึ่งเวลาเราทานชูการ์คิวเนี่ยตอนนี้สิ่งต่างๆที่ต้องการก็คือโปรตีน
อืม
เราก็เลยคิดว่าในชุดนี้มันคือเสริมกัน
อืม
อย่างพาวเดลี่คุณน็อต
ครับผม
ตัวนี้ตั้งแต่คุณกินปุ๊บเมื่ออายุเรา40ปุ๊บไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ขาด และมาจากพืชทั้งหมดด้วย
มาจากพืชทั้งหมดเป็น plant-based ทั้งหมดแล้วก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งอ่ะโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารสำคัญมากๆในชีวิตมนุษย์นะซึ่งเราตอนนี้เราก็เรียนอยู่แล้วว่าอาหารสำคัญในร่างกายต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแน่นอนว่าแต่ละมื้ออาหารเราอาจจะได้สารไม่ครบทุกอย่างเพราะเราไม่สามารถที่จะเลือกกินได้โดยอาชีพของเราเนอะเขาให้กินอะไรแล้วก็ต้องกินอย่างนั้นแล้วก็อันเนี้ยง่ายที่สุดพกเป็นซองไปแล้วก็เสริมเข้าไปในแต่ละมื้อในแต่ละวัน
ครับ ครับ ใช่ ครับ อืม อืม
ทานทุกวันได้เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติทั้งหมด
ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจโปรตีนหมดแล้วว่ามันสำคัญเพราะมันเป็นหมวดแรกของสารอาหารใน5หมู่แต่หลายคนจะถามว่า1ฉันอยากทานโปรตีนที่ฉันไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ อืม
2โปรตีนนั้นทานง่ายหรือเปล่า
ครับ
อันนี้คือโจทย์ที่เราคิดมาเลยว่าเราต้องการที่1ทานง่าย1ซองไม่ต้องไปผสมอะไรเพิ่ม
อืม
ในแก้วอีกแล้วที่บอกว่าพอแม่บ้านทานได้เพราะเราคิดว่า1ซองก็ต้องคุ้มค่าเพราะว่ามีแคลเซียม
อืม
ความแตกต่างที่คุณกินแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ที่กินโปรตีนของต่างประเทศเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรที่เราไม่ค่อยชอบนะ
ข้าว
ไม่ชอบความคาวใช่ไหม
แล้ว ไม่ชอบความคาวหรือกลิ่นรสชาติเราไม่ค่อยชอบอะแต่พอกินของพาวเดลี่รู้สึกรสชาติเป็นธรรมชาติแล้วก็ดื่มง่ายทานง่ายเหมือนคล้ายๆกินนมอัลมอนด์รสชาติคล้ายๆนมอัลมอนด์อะเบาๆสบายๆทานได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็ภรรยาก็ชอบอะไรเงี้ยทุกคนทานได้ทั้งครอบครัวนี่ก็จะให้คุณชลิตกับคุณแม่ทานกันนะ
ครับ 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 ครับ
ให้คุณแม่เนาะ
ดีเลยครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเลยครับพี่น็อต
ครับผมครับผม
และทั้งหมดมาจากพืชและผักหมดเลย
ครับ
มาจากพืชมีผัก14ชนิดนะในนี้
ใช่ ใช่ครับโปรตีนจากพืชจากถั่วแล้วก็เป็น isolate ถั่วเหลืองด้วยนะครับ
ครับทานง่ายๆเลยกลิ่นแบบเหมือนทาน
จริง
นมแอลมอนด์อะไรเงี้ยเบาๆ
เหมือนทานขนมเอาง่ายๆครับ
อร่อยอ่ะ
ในครั้งนี้คุณอ้ำอธิชาติก็ได้รับเหรียญหลวงพ่อพระไสยต้นตำรับจากวัดโพชัยจังหวัดหนองคายมาเพื่อเป็นของขวัญที่จะมอบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่นี้ให้กับแฟนๆรายการอีกเช่นเคย
เอาละ
ครับ
หอมอร่อย
และวันนี้ทั้งหมดทั้งมวล วันนี้อย่างที่เปิดพาวชูการ์คิว
ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ราคาเป็นยังไงฮะ
วันนี้ราคาพิเศษนะครับซื้อพาวชูการ์คิวนะครับ2กระปุกนะครับในราคาเพียง 1,980 บาทนะครับสั่งซื้อตอนนี้รับฟรีพาวเดลี่นะครับอีก1กล่องคัน
ซึ่งปกติพาวเดลี่นี่กล่องละ1,000 กว่าบาทอยู่แล้ว
พันกว่าบาทอยู่แล้ว
ใช่ครับ <coughs> ที่สำคัญนี่คือใหม่ล่าสุดมดดำอันนี้คือที่มดดำชอบ
อันนี้ดี
แต่เราเปลี่ยนขวดมาให้มันทันสมัยมากขึ้นพกพาง่ายนะครับ mouth spray นะครับพาว mouth spray นะครับอีก1ขวดราคาปกติเกือบ
ครับ
5,000 บาทแต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง 1,980 บาทนะครับโทร 02 114 6655 หรือ Line @pow455 ครับ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ชูการ์คิวเปิดตัวครั้งแรกคืออยากให้คุณลองกันดูเลยนะฮะ
3 ปีนะกว่าจะได้มาเนี่ย 3
3 ปีก็จะได้
ใช่
ปีนะ
ตัวนี้ชูการ์คิวอย่างที่บอกมีทั้งสมุนไพรไทย
สมุนไพรเยอะแยะเลย
แล้วก็มีทั้งแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนวันนี้ชูการ์คิว2กระปุก 1,980 บาทพาวเดลี่เนี่ยปกติกล่องเท่าไหร่ฮะ
กล่องละพันกว่าบาทแล้ว
1,980
แค่พาด้วยเรียนก็1,980แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเราได้ลองพาวเดลี่ที่คุณน็อตได้ลองใช้ด้วย
อันนี้ดีจริงๆกินทุกวันดีจริง
เพราะฉะนั้นปกติพาวเดลี่กล่องนึงก็ 1,980 อยู่แล้ว
ๆครับ
วันนี้พาวชูการ์คิว2กระปุกนะฮะ แถมพาวเดลี่อีก1กล่อง
ใช่ครับ
เมาส์สเปรย์ตัวนี้
เมาส์สเปรย์
อีก1ขวดเป็น 4ชิ้นแล้วนะฮะ
ครับ
อ่า
แน่นอนครับวันนี้ 1,980 บาท add ไลน์นะ POW455 @POW455 หรือโทร
ครับ
02 114 6655 ฮะ
6655
อีกครั้งนะฮะ @POW455 หรือ 02 114 6655 นะฮะวันนี้
ครับผม
ครับ
ได้ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชูการ์คิว2 กระปุก
แล้วก็คิว2 กระปุก
ชูการ์คิว
นะครับแน่นอนนี่
นี่ พาวเดลี่1
พาวเดลี่อีก
พาว
กล่องใหญ่
หนึ่งกล่อง
เดลี่
เลย
นะครับ
ถ้าสมมติคุณอายุเกิน40ปุ๊บเชื่อเถอะฮะวันละซอง
ครับ วันละซอง
วันละซองแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลัง
ครับ
ถูก
กายให้พอ
ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่
ครับ
ถูกต้องวันนี้คืออันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
มาธรรมชาติทั้งหมดครับผม
เมาส์สเปรย์อีก1ขวดนะฮะ
อันนี้ดี
วันนี้จ่ายเพียง
80 บาทเท่านั้นครับ
1,980 บาท
1,980 @POW455
455
หรือ 02 114 6655 @POW455
ครับผม
ครับ
แน่นอนครับวันนี้ทริปประเทศลาวของเรา เป็นยังไงฮะคุณน็อต
โหคุ้มค่ามากๆเลยอยากมานานแล้วแต่มาคนเดียวก็จะไม่ได้ความรู้ขนาดนี้นี่โชคดีได้ความรู้คูณ2เลยนะ
ครับ จริง
ได้ทั้งอ้ำนะและได้ทั้งมดดำด้วยรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยต้อง
สองคนนี้ต้องยกให้เลย
ครับ
ยกให้จริงเรื่องราว
นะครับเดี๋ยวยังมีอะไรอีกมากมายถ้าสมมติคุณ
ครับ
ครับ
ไปเมืองอื่นๆนะฮะ
ฮะ
ครับ
แต่จริงๆเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะฮะวันนี้ถ้าอยู่ในวัดเขาจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างเดียวเลย
ดี
ครับพี่
เขาจะไม่เอาความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
มากเลย ครับผม
ครับผม
ครับ
นะครับเอาละวันนี้ขอบคุณคุณอ้ำอธิชาติมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
มากครับครับผมครับ
พี่อ้ำครับขอบคุณนะครับอ่ะแน่นอนนะครับกลับมาพบกับรายการคชาภาพาไปมูนะครับผมทุกวันเสาร์เวลา
ขอบคุณนะครับใช่ครับ
5 โมงเย็นนะครับทางไทยรัฐทีวีกดหมายเลข32นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยให้รักดูแลชีวิต ไทย ประกันชีวิต เครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้แอร์ Carrier